โอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ย
จะออกแล้วจะ
แม่มาบอกสิฉันเจ็บหมดแล้วเนี่ย
ช็อปไข่เหาแกนี่เยอะมากๆเลยอะ
ไข่หรือรังแคแม่ดูดีๆนะ
ไข่เหานี่แหละ
เจ็ บ
ช็อป แม่ว่านะ ไปโกนผมดีกว่าป่ะ
ไม่เอานะแม่ฉันไม่อยากโกนนะแม่ นะฉันไว้มาตั้งหลายปีอะแม่
โอ้ยจะรักผมอะไรนักนะ ไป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 ไม่ต้องไม่ทำมันละ
ฉันต้องตัดผมจริงเหรอ
ไปจัดการเลย
โอ้ย แม่แต่ฉันไม่อยากโกนนะ
ไปก่อน
โอ้ไม่เข้าใจสาวสวยแบบฉันเลยอะ แก ฉันเสียดายผมอ่ะ
ใครใช้ให้แกเลี้ยงเห่าไว้บนหัวเล่า
ฉันไม่ได้อยากเลี้ยงเขาฉันอยากเลี้ยงผมอ่ะ
โอ้ตายตายเอาเช็ดน้ำตาหน่อยอ่ะ
สาวไว้ตั้งหลายปี แก
โอเค เห่าติดหัวฉัน โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ โอ้โอ้นะโอ้โอ้นะ
ถ้าไม่มีผมแล้วคุณจะอยู่ยังไงอ่ะ
เอาเป็นว่าแม่แกให้แกไปตัดผมแกก็รีบไปตัดเถอะก่อนที่มันจะกระเด็นไปทั่วบ้าน
ร้านไหนอ่ะ
ร้านนี้ตัดเรียบชัวร์เดี๋ยวฉันพาไป ไป
แกแต่ฉันไม่อยากไปอ่ะ
มา มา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 
แก แต่ฉันไม่อยากตัดผมอ่ะฉันเสียดายผมอ่ะ
แกตัดเถอะเห่าเต็มหัวหมดแล้วเนี่ยฉันกลัวไปหมดแล้วไป
แก รังเกียจฉันเหรอ
โอ้เดี๋ยวแม่แกก็ว่าหรอก
โอ้ยแก ฉันเสียใจอ่ะดูสิผมฉันหายไปหมดเลยอ่ะ
ก็ดีแล้วฉันจะได้ปล่อยผมสยายผมกับเขาบ้างไม่งั้นฉันก็กลัวเห่าแกติด
แกฉันจะร้องไห้แล้วเนี่ย
แต่ทรงนี้ก็น่ารักดีนะบอกแล้วหัวเรียบ
ไม่ต้องพูดเลยไปเลย
ไปไปไปเดี๋ยวพาไปเลี้ยงไอติม
แก
ไม่เป็นไรหรอกน
ฉันเสียใจอ่ะ
เฮ้ยไอ้ชอบ
ะ ช้อปปี้
แกคิดอะไรของแกเนี่ยดูสภาพ
ไปตัดผมมาใหม่เหรอจ๊ะช้อปปี้
อุ้ยช็อปเห่าบนหัวแกหายแล้วเหรอเฮ้ยไม่ใช่สิผมบนหัวแกหายด้วย
โอ๊ยพวกแกพอได้แล้วแค่นี้มันก็เครียดจะตายอยู่แล้ว
พวกแกระวังตัวไว้นะฉันจะเอาคืนพวกแกให้สะสมเลย เราไปกันเถอะ
วิระวังเขากระเด็นใส่
อุ้ยรีบๆมาเอาคืนด้วยนะ
คันหัวไปหมดแล้วเนี่ย
ป่ะไอ้ป่ะ
โอ้ย
ป้ายูป้ายู หนูมีข่าวดีจะมาบอกหนูสอบติดมหาลัยแล้วป้า
ว่าไง จริงเหรอ
ใช่
เก่งนะเนี่ย
คณะที่ใช่สาขาที่ชอบมหาลัยที่ชอบ
สุดยอด เออ ป้าว่านะ ทำลาบเลี้ยงฉลองเข้ามหาลัยได้ดีไหม
โอ้โหป้ายุลาบเราก็กินกันบ่อยแล้วหนูอยากกินอะไรชาชาบับบุอะไรนะชาบูป้าหนูอยากกินชาบูที่คนในเมืองเขากินกันนะป้า
อ่ะได้เดี๋ยวป้าทำให้จ้ะ
ได้เลยไงเดี๋ยวหนูไปหาผักตามรั้วนะป้ารอนะเดี๋ยวหนูไปเรียกเพื่อนๆก่อนนะ
อ่ะได้
ได้โอเคเลย
อย่าลืมตามอามกับจามาด้วยนะ
ได้จ้า
เก่งนะเนี่ย
แม่ทำไมแม่ต้องเลี้ยงชาบูไอมันด้วยอ่ะ
ก็น้องสอบติดมหาลัยได้เราก็ต้องฉลองให้น้องเขาหน่อยสิ
ที่ฉันน่ะเสียใจที่ฉันไม่มีผมอ่ะผมฉันสั้นขนาดเนี้ยแม่ไม่เคยปลอบใจฉันเลยอ่ะ
โถช็อปผมมันสั้นได้มันก็ยาวได้ดีกว่าเอาเห่ามาติดแม่นะ
เอามายุ่งเลยแม่
ขี่น้อยใจไปได้
ได้ยังจ๋า
เสร็จแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้วน้ำจิ้มสูตรเด็ด
มาแล้วจ้า
โอ้ยน่ากินจังเลย
ลุย
ลุย
ใส่เลยใส่เลยฝั่งโน้น
น่ากินมากเลยเนาะนี่
ชอบไปไหนอ่ะ
มันก็คงแอบไปร้องไห้ที่ไหนสักที่เสียดายผมมันนะแม่เดี๋ยวมันก็มา
โอ้โห กินชาบูกันสบายใจเชียวนะ ได้เจอชาบูเส้นผมหน่อยเป็นไงล่ะได้เวลาแก้แค้นซะแล้วสิ
ดีกว่านะมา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 
มามา
ก็
ได้แล้วมั้ง
อ้าว
นี่ฉันมีเมนูเด็ดมาให้รับรองถูกใจน่าชิมแน่นอนใส่เลยนะ
อะไรอ่ะไอ้
โอ้ ย
ช็อป
คืออะไรเนี่ย
ช็อป นี่มันเส้นผมไม่ใช่เหรอลูก
ผมแกไม่ใช่เหรอ
นี่กว่าฉันจะไว้ผมได้มาเป็นปีๆอ่ะจะตัดทิ้งมันก็เสียดายอ่ะก็เลยแอบตัดมาให้ชิมอ่ะลองกินดูนะโปรตีนสูง
ใครจะไปกินลงอ่ะ
เล่นพี่เลน
เจ็บ
ใส่เส้นผมลงไปได้ยังไงใครเขาจะไปกินได้กัน
นั่นน่ะสิ
ฮะ
ไอช็อปแกกะจะเอาคืนพวกฉัน3 คนใช่ไหมที่เคยแกล้งแกไว้ เฮ้ยนิสัยไม่ดี
ทำเกินไปหรือเปล่าแบบเนี้ย
นั่นน่ะสิ
ใครไม่กินเดี๋ยวฉันกินเอง
แก ได้เหรอ
แม่กินไหมจ๊ะเอาไหมเอาไหม
จะไปกินลง
ช็อป แม่จะไม่ไหวแล้วนะเล่นอะไรพี่แรนแบบเนี้ยกินเส้นผมกินเข้าไปได้ยังไงช็อปแต่งหญิงอะแม่ก็ยังโอเคนะยังรับได้นะถือว่าเป็นความสุขของลูกแต่กินพี่เลนแบบเนี้ยมันรับไม่ได้
แม่ ก็ฉันบอกแล้วไงว่ามันกินได้อะที่ฉันบอกมันเป็นเส้นผมอะฉันตกไปหนึ่งคำคือสาหร่ายเส้นผม
สาหร่ายเส้นผม
ใช่แล้วทุกคนน่ะก็ตื่นตูมกันไปเองทั้งนั้นแหละฉันน่ะก็แค่อยากจะเอาคืนไอ้สามคนนี้เท่านั้นแหละที่มันแกล้งฉันน่ะ
แล้วไปหามาจากไหนแล้วเนี่ย
ฉันก็หาซื้อทางต๊อกต๊อกอะ ติ๊กต็อก
โอ้ ก็ว่า แล้วสามคนไปแกล้งอะไรเขาเนี่ย ช็อปมันถึงได้มาเอาคืนน่ะ
เรื่องที่ฉันไปล้อมเรื่องผมมันนี่แหละป้า
ใช่จ้ะป้า
ฉันเห็นแล้วมันก็ตลกดีนะ
กินไปเลยเนี่ยเอาไปเลย
ช็อปแต่พวกเราก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ที่ชอบแกล้งแกก็เพราะว่ารักหยอกจึงหยอกเล่นนะ
รักหลอกจึงหยอกเล่นจ้า
กัน
กินชาบูกันเถอะพวกเรา เย้ แหมที่รู้ว่ากินได้นี่คีบแต่เส้นผมกันเลยนะ
มา
อร่อยกันไหมจ๊ะ
อร่อยมาก
หมดแล้วเนี่ย
นี่ฉันมีอีกฉันให้แม่เลยเอาเติมเต็มที่เลยแม่
เหมือนมาก
ตอนมันแห้งเหมือนมากเลย
เหมือนผมฉันนี่แหละ หยอกเล่น
ใส่แล้วนะ
กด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 
อร่อยไหมล่ะติดใจกันละสิ
อร่อยมากเลย
ขอช่องทาง CF ต่อได้ไหม
จัดไปจัดไปเดี๋ยวส่งให้ในแชทนะ
อะไร นี่ มีสตรอเบอรี่ไหม
ขอโทษนะจ๊ะพอดีว่ามันไม่ใช่หน้าของสตรอเบอรี่นะจ๊ะเราก็เลยไม่ได้เอามาขายจ้ะ
นี่ฉันอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลเปลืองค่าน้ำมันเปล่า
ขอโทษนะจ๊ะพอดีว่าร้านเราเนี่ยขายผลไม้ตามฤดูกาลจ้ะรับอย่างอื่นแทนได้ไหมจ๊ะวันนี้นะจ๊ะมีแตงโมหวานฉ่ำๆเลยนะจ๊ะรับไหมจ๊ะ
คิดว่ามันเป็นสีเดียวกันแล้วมันจะทดแทนกันได้หรือไง ไม่เอาหรอก
อะไรของเขาเนี่ย แตงโมไหมจ๊ะแตงโมหวานฉ่ำๆเลยจ้าแตงโมไหมจ๊ะหวานๆฉ่ำๆเลย
คิวเมื่อกี้พี่เหมือนเห็นคุณบัวดาราดังของช่องตองติงฟิล์มใช่ไหมใช่ปะสวยมากเลย
นี่พี่จ๋าฉันจะบอกให้นะจะดังหรือไม่ดังเนี่ยแต่นิสัยเนี่ยไม่น่าคบเลยแล้วยิ่งทำตัวเป็นดาราแล้วนิสัยแบบนี้อยู่นะฉันว่านะอีกไม่นานก็คงดับ
อย่าอารมณ์เสียสิ วันนี้มีแตงโมหวานฉ่ำๆไหมจ๊ะ
มีสิจ๊ะนี่พี่จ๋าฉันจะบอกให้นะฉันเนี่ยนำเสนอแตงโมหวานฉ่ำๆของร้านฉันไปเนี่ยนางยังไม่รับเลย
ไลน์ทั้งในจอแถมยังไลน์นอกจออีกเหรอ
อืม
ไว้เดี๋ยวพี่มาอุดหนุนใหม่นะ
จ้าเจอกันจ้า
ถ้าฉันรู้ว่าพี่จะพามาร้านแบบนี้นะฉันไม่มาหรอก
แต่บัว ร้านเนี่ยแต่ละเมนูเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะอีกอย่างอ่ะร้านเนี่ยเป็นที่โด่งดังในโซเชียลด้วยพี่อยากให้บัวลองดูก่อนนะ
ไม่เอาด้วยหรอกบัวแพ้เหงื่อบัวจะไปกินร้านอื่น
งั้นเราเปลี่ยนร้านก็ได้จ้ะ
จริงนะ
แตงโมไหมจ้าแตงโมหวานๆเลยจ้าหวานๆฉ่ำๆเลยนะจ้า เฮ้ย วันนี้ไม่มีสตรอเบอรี่นะจ๊ะ
เออ ฉันแค่อยากได้แตงโมจ้ะ
ฮะ แตงโม
ใช่จ้ะ
จ้ะ เพิ่งเลิกกองเหรอจ๊ะถึงแต่งตัวแบบนี้จ้ะ
ไม่ได้เพิ่งเลิกกองจ้ะฉันเพิ่งล้างจานเสร็จ นี่จ้ะ
อะไรเนี่ย
เนี่ยเลยสี่แยกไปนะมันจะมีร้านหนึ่งอะหรูมากเลยพี่ฟุกบัวอยากไปร้านนั้นอะ
จริงเหรองั้นเอางี้ดีกว่าถ้าบัวอยากไปกินร้านไหนเนี่ยบอกพี่ได้เลยพี่พาไปได้หมดเลย
น่ารักที่สุดเลยค่ะ
เฮ้ย ไปทำอะไรตรงนั้นอะ ไม่มีกองถ่ายอย่าบอกนะว่า ตกต่ำไปเป็นเด็กล้างจานอะอุ้ย ไปดูใกล้ๆดีกว่า นี่เธอ ใช่คุณบัวหรือเปล่า งั้นฉันขอโทษละกันสงสัยฉันจะจำคนผิด แตงโมไหมจ๊ะแตงโมแตงโมเฮ้อ
คิว พี่ไปเจอดาราดังมาคุณบัวช่องตองติงฟิล์มอะแต่ว่านะเขาแต่งตัวโทรมๆนั่งกินแตงโมอยู่ริมถนนน่ะแล้วพี่ก็มองซ้ายมองขวาพี่ก็ไม่เห็นกองถ่ายหรือว่าตากล้องสักคนเลยนะพี่ว่ามันน่าแปลกๆปะ
พี่จ๋าเมื่อกี้น่ะฉันไปกินก๋วยเตี๋ยวมาใช่ไหมแล้วก็เจอเด็กล้างจานเนี่ยหน้าคล้ายคุณบัวเขาเลย
เฮ้ยหรือว่า
หรือว่า
ฝาแฝดคุณบัว
ฝาแฝดคุณบัว ต้องใช่แน่ๆเลยพี่
เฮ้ยอย่างกับในละครเลยอะที่แฝดคนนึงรวยอีกคนนึงจน
เออฉันเลยอยากรู้จริงๆเลยว่าตกลงเนี่ยเป็นคุณบัวหรือว่าฝาแฝดคุณบัว
นั่นดิ
เธอ ไปช่วยฉันขายแตงโมที่ร้านไหม ได้เงินดีกว่าเยอะเลยนะแล้วก็ไม่ต้องมานั่งมือเปื่อยล้างจานอยู่แบบเนี้ยไปไหม
อืม ค่ะ
ดีเลยจ้ะ เธอชื่ออะไรจ๊ะ
เออ ฉันชื่อมารีจ้ะ
อืมแล้วเธอมีฝาแฝดไหมอะ
ไม่มีจ้ะฉันลูกคนเดียว
เธอแน่ใจนะว่าเธอไม่มีฝาแฝด เธอคิดดูดีๆนะว่าเธอมีฝาแฝดหรือเปล่า
ไม่มีจริงๆจ้ะ
แล้วเธอรู้จักดาราดังช่องตองติงฟิล์มหรือเปล่าคุณบัว
ไม่รู้จักนะจ๊ะ
นี่เธอไม่มีอะไรปกปิดฉันใช่ไหม
แตงโมไหมจ๊ะ
มะลิ ไปหั่นแตงโมเพิ่มให้หน่อยสิใกล้หมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
แตงโมไหมจ้าหวานๆช่ำๆเลยจ้าแตงโมไหมจ้าหวานๆเลยนะจ้าแตงโมไหมจ้า
นี่ คือ วันนั้นกองถ่ายซื้อแตงโมไปให้ฉันกินอะหวานฉ่ำแล้วก็อร่อยมากเลย วันนี้ฉันก็เลยอยากจะมาเหมาหมดร้าน
ได้สิจ๊ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะพอดีว่าแตงโมที่ร้านใกล้หมดแล้วอะจ้ะมีสต็อกไว้ที่บ้านอยู่จ้ะใกล้ๆนี่เองจ้ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
โอ๊ย ฉันมีเวลามารอใครทั้งนั้นแหละมีเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นเร็วๆฉันรีบ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ
พี่บัว มะลิ นี่แกมาทำไมที่นี่อ่ะ
นั่นไงพวกเธอสองคนเป็นฝาแฝดกันใช่ไหม
ไม่อะ ฉันไม่มีฝาแฝดมาตั้งนานละ พี่บัวจ๊ะ ฉันขอโทษนะจ๊ะ ไม่ต้องมาขอโทษหรอก ไม่ใช่เพราะแกเหรอ ที่ทำให้แม่ต้องตาย ขายรถขายบ้าน ไม่เหลืออะไรเลยเหมือนทุกวันเนี้ย พี่บัว ตั้งแต่พี่เข้าเมืองกรุงมาเป็นดารา แม่ก็ป่วย ฉันต้องดูแลแม่อยู่คนเดียว ฉันหาเงินมารักษาแม่จนหมดตัว ที่พี่จะกด ที่ฉันขายบ้านอะก็เป็นเพราะว่า ฉันต้องเอาเงินมารักษาแม่นะพี่ ฉันขอโทษจริงๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ฉันก็โทรหาพี่ตั้งหลายสายอะพี่ก็ตัดสายฉันตลอดเลย ฉันไม่รู้จะทำยังไงจริงๆอะพี่บัว ฉันขอโทษนะ คือ มะลิ พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษที่พี่ไม่รู้อะไรเลยอะ พี่ขอโทษที่ทำให้มะลิต้องอยู่คนเดียวในช่วงเวลาที่ผ่านมา แล้วก็ขอโทษที่ทำให้มะลิต้องลำบาก ต่อไปเนี้ยเดี๋ยวพี่จะดูแลมะลิเองนะ